เป็นวันทองครับ
ว้าย
เรื่องจริง
จริงเหรอ
จริง
มีหลานแล้วเหรอ
บอกแม่ครับ เพราะว่า
หมอนท้อง สรุปอันนี้เรื่องจริงหรือไม่จริงมึงเล่นหรือไม่เล่นเนี่ย
จริงครับมาบอกแม่ครับหลานแข็งแรงครับ
มันได้ลูกแล้ว
กี่เดือนแล้วอ่ะ
สามแล้ว น้องเลย
สรุปมึงมีลูกแล้ว
ตั้งแต่ฮ่องกง จริงมาบอกแม่คนแรกเลยครับ
ดีใจด้วยขอให้ตอนมีลูกสุขภาพแข็งแรงนะ
มดดำถึงกับช็อกหลังแจ็คมาอวยพรปีใหม่ ดีใจฉันจะมีหลานแล้ว
แม่ เป็นวันทองครับ
ว้าย
เรื่องจริง
จริงเหรอ
จริง
มีหลานแล้วเหรอ
บอกแม่ครับ เพราะว่า
ไหนบอกนะ
หมอนท้อง
แม่บอกมีใครไปเดียว
สรุปอันนี้เรื่องจริงหรือไม่จริงมึงเล่นหรือไม่เล่นเนี่ย
จริงครับมาบอกแม่ครับ หลานแข็งแรงครับ
มันได้ลูกแล้ว
กี่เดือนแล้วอ่ะ
สามแล้ว น้องเลยไม่
สรุปมึงมีลูกแล้ว
ตั้งแต่ฮ่องกง จริงมาบอกแม่คนแรกเลยครับ
ดีใจด้วยขอให้ตอนมีลูกสุขภาพแข็งแรงนะ เอามึงท้องสรุป
เราจะมีหลานกันแล้วนะ
ไอ้
คุณตา คุณปู
เดี๋ยว เรื่องจริงเรื่องจริงเพื่อน
อันนี้เรื่องจริงหรือไม่จริง มึงท้อง
ครับ เรื่องจริง
อ๋อมึงก็ได้แต่งงานแล้วแหละโอ้ดีใจด้วยเอออ๋อปีมังกร
แต่งครับไม่แต่งครับก็เลี้ยงลูกก่อนครับ
กูชอบ
เรียกได้ว่ามดดำตื่นเต้นมากๆแทบไม่น่าเชื่อ ถือเป็นข่าวดีรับปีมังกรอย่างแท้จริงเลยค่ะ
ไม่ใช่ไปสำรอง
อ๋อ
อันนี้เอาแล้วยังไง เอาท่าไหน เอาท่าไหน เอาท่าไหน
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นนี้ ยังไง กี่เดือนแล้วลูก
พี่เบียร์
3 เดือน3
พี่เบียร์
อุ้ย
แม่ เป็นวันทองครับ
ว้าย
เรื่องจริง
จริงเหรอ
จริง
มีหลานแล้วเหรอ
บอกแม่ครับ เพราะว่า
ไหนบอกนะ
หมอนท้อง
แม่บอกมีใครไปเดียว
สรุปอันนี้เรื่องจริงหรือไม่จริงมึงเล่นหรือไม่เล่นเนี่ย
จริงครับมาบอกแม่ครับ หลานแข็งแรงครับ
มันได้ลูกแล้ว
กี่เดือนแล้วอ่ะ
สามแล้ว น้องเลยไม่
สรุปมึงมีลูกแล้ว
ตั้งแต่ฮ่องกง จริงมาบอกแม่คนแรกเลยครับ
ดีใจด้วยขอให้ตอนมีลูกสุขภาพแข็งแรงนะ เอามึงท้องสรุป
เราจะมีหลานกันแล้วนะ
ไอ้
คุณตา คุณปู
เดี๋ยว
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ